เขามีอะไหล่พร้อมมีทั้งระบบไซด์ชิฟนะครับสามารถที่จะสไลด์ได้ก็ถือว่าเสริมสภาพคล่องของการใช้รถมีทีมเซอร์วิสนะครับที่จะมาตรวจเช็คตลอดระยะเวลา 3 ปีเนี่ยฟรี ครับสวัสดีครับผมชาญชัยจันดีนะครับเจ้าของร้านดีเจริญวัสดุซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีรถแต่ก็เป็นรถเก่าซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆก็คือในเรื่องของการซ่อมบำรุงนะครับบางครั้งเนี่ยถ้าหากว่างานเร่งด่วนนะครับ รถเสียก็ทำให้เราสะดุดในเรื่องของการส่งของ ก็เลยได้ตัดสินใจหารถใหม่นะครับก็เลยได้ไปเจอกับโฟล์คลิฟท์แชมป์แล้วก็การการันตีในเรื่องของเครื่องยนต์เขามีอะไหล่พร้อมมีทั้งระบบไซด์ชิฟนะครับสามารถที่จะสไลด์ได้ก็ถือว่าเสริมสภาพคล่องของการใช้รถ ศูนย์บริการของแชมป์เองนะครับก็มีทีมเซอร์วิสนะครับที่จะมาตรวจเช็คตลอดระยะเวลา 3 ปีเนี่ยฟรีฝากถึงสำหรับท่านใดนะครับที่มีธุรกิจที่จำเป็นที่จะต้องใช้รถโฟล์คลิฟต์ ช่วยทุ่นแรงก็อยากที่จะให้ท่านเนี่ยนะครับได้ตัดสินใจในการจัดซื้อรถถือว่าเป็นรถที่มีคุณภาพสามารถที่จะประหยัดเงินในกระเป๋าได้เยอะเลยทีเดียว แชมป์เยี่ยม
กดติดตามแล้วอย่าลืมกดระฆังแจ้งเตือน จะได้ชมวิดีโอใหม่ก่อนใครนะครับ
เคล็ดลับพารวย